ฮัลโหลแกพูดนะคะ วันนี้ก็มาสอนพูดภาษาญี่ปุ่นนะคะ เกี่ยวกับการประชุมนะคะ คำศัพท์ก็จะมีคำศัพท์การประชุมนะคะ คำถาม A ถาม B ตอบนะคะ A ถามว่าการประชุมในวันพรุ่งนี้เริ่มกี่โมงครับ เริ่มกี่โมงคะ อะไรอย่างเงี้ย คำถามถามว่า พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นว่า อาชิตะโนะไคงิวะนันจิเดสึกะ อาชิตะโนะไคงิวะนันจิเดสึกะ นันจิเดสึกะ คือกี่โมงนะคะ ไคงิแปลว่าการประชุมนะคะ อาชิตะแปลว่าพรุ่งนี้ แปลรวมก็คือ การประชุมในวันพรุ่งนี้เริ่มกี่โมงครับ เริ่มกี่โมงคะ อาชิตะโนะไคงิวะนันจิเดสึกะ ตอบนะคะ การประชุมงบประมาณใช่ไหมคะ เวลา 10 โมงครึ่งนะคะ การประชุม พูดว่า ยงซังไคงิเดสเน่ จูจิฮังเดส การประชุมงบประมาณใช่ไหมคะ เวลาประมาณ 10 โมงครึ่งนะคะ จูจิฮังเดส คือ 10 โมงครึ่งนะคะ โยซังไคงิก็คือการประชุมงบประมาณนะคะ ไคงิคือการประชุม โยซังไคงิเดสเน่ จูจิฮังเดส การประชุมงบประมาณใช่ไหมคะ เวลา 10 โมงครึ่งค่ะ มาดูคำศัพท์นะคะ คำศัพท์เกี่ยวกับการประชุมนะคะ ไข่งิ ไข่กิ มันอ่านว่าไข่กิ ไข่กิ บางเล่มเขาไข่งิ ไข่กิ การประชุมนะคะ ใช้พูดถึงการประชุมทั่วไปหรืออาจเพิ่มเติมชื่อหัวข้อการประชุมไว้ข้างหน้าก็ได้ อ๋อ การประชุมเมื่อกี้การประชุมงบประมาณก็คือโยซัน <laughs> เอาไม่เป็นไรนะคะ จำคำศัพท์ไปก่อน Shori Shori ก็คือการประชุมตอนเช้านะคะ การประชุมผู้ถือหุ้นใหญ่ พูดว่า คาบุนุชิโซไค คาบุนุชิโซไคก็คือการประชุมผู้ถูก <laughs> การประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้น ต่อไปอีกหนึ่งคำศัพท์นะคะ การประชุมผ่านระบบ TV Conference ก็คือ เทเรบิไค เทเรบิไคกิ เทเรบิไคกิ ก็คือการประชุมผ่านทางระบบ TV Conference นะคะ ก็ อันนี้คือการประชุม <laughs> ถามเวลาการประชุม แล้วก็มีคำศัพท์เกี่ยวกับการประชุม นะคะ อันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นธุรกิจนะคะ เดี๋ยวก็จะเขียนภาษาญี่ปุ่นให้นะคะ จะได้ฝึกอ่านตาม มีคำศัพท์ให้ <laughs> 9:30นะคะ วันนี้ก็ อ๋อ ลืม ขออนุญาตขายเสื้อนะคะ <laughs> อาแก๊ปก็ใส่นะ มีหลายตัวนะคะ ก็เลยใส่สีขาว ก็สั่งสีขาวมานะคะ <laughs> 390 บาท ส่งฟรีเคอรี่ให้เลยค่ะ วันนี้ก็ เดี๋ยวประมาณช่วงเย็นก็อาจจะมาไลฟ์นะคะ ตอน กลางคืนนะคะ ก็คงจะ เท่านี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนฝึก พูดภาษาญี่ปุ่นบ่อยๆนะคะ จะได้ พูดภาษาญี่ปุ่นได้นะคะ พูดได้เก่งๆ <laughs> จะพูดเก่งได้ก็ต้องฝึกฝนนะคะ practice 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 <laughs> ฝึกแล้วก็ฝึกฝึกฝึกพูดนะคะ <laughs> ไปแล้วล่ะค่ะ